สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเพชร เสลดเป็ดคนเดิมนะครับอยู่ในช่วงเกษตรอินดี้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง เชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่ามันคืออะไรนะครับผมขยายความมาจากคลิปที่แล้วที่ได้ทำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนะครับผม รวมถึงประโยชน์แล้วนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร ในปริมาณเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งเชื้อจุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับผมที่พบได้ตาม ธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งดินนะครับ รวมถึงน้ำนะครับผมน้ำจากธรรมชาติห้วยหนองคลองบึงนะครับผม ซึ่งเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชนิดนี้ก็ จะทำการ ย่อยสลายไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์รวมถึงของเสียนะครับผม รวมถึงสารพิษต่างๆนะครับผมเพื่อเป็นอาหารของมันนะครับผม จึงเป็นที่มาของคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมได้เน้นย้ำว่าการจะทำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เป็นเร็วก็คือนำน้ำจากห้วยหนองคลองบึงนะครับมาทำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะว่ามันจะมี เชื้อจุลินทรีย์ชนิดนี้อยู่แล้วนะครับผม เมื่อนำมาผสมกับน้ำปลาไข่กะปินะครับผมก็จะกลายเป็น ปฏิกิริยาแก๊สไข่เน่านะครับผม ซึ่ง เชื้อจุลินทรีย์ชนิดนี้ก็ ทำการย่อยสลาย พวกของเสีย ชนิดนี้อยู่แล้วกลายเป็นอาหารนะครับผม แล้วทำไมถึงเรียกว่าเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ชนิดนี้นะครับผม สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เมื่อมีแสงเข้าถึงนะครับผมเป็นที่มาของคำว่าเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับผม
Okay.
เมื่อเราทำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจึงจำเป็นจะต้องนำมาตากแดดนะครับผมเพื่อที่จะให้เชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่นำมาใช้ ในด้านการเกษตรกันนะครับผม จากที่ผมได้พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าเชื้อจุลินทรีย์ชนิดนี้นะครับผม สามารถย่อยสลาย ของเสียรวมถึง อินทรีย์วัตถุในดินได้ดีนะครับผม เมื่อเรานำมาบำรุงดินนะครับผม ที่เราจะทำการปลูกนะครับผมก็จะกลายเป็นดินร่วนซุยนะครับผม เมื่อเรานำ พืชมาปลูกครับเมื่อดินเราร่วนซุยนะครับผม พืชก็สามารถแทงรากได้ลึกนะครับผมหาอาหารได้ดีนะครับผมทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมซึ่งเชื้อจุลินทรีย์ก็จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือช่วย ตรึงไนโตรเจนในดินนะครับซึ่งไนโตรเจนก็เป็นอาหารหลักของพืชนะครับผมก็จะช่วยให้ พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมเมื่อเรานำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาฉีดพ่นผ่านทางใบนะครับผม ก็จะทำให้ใบ เจริญเติบโตได้ดีและก็สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับผม และอีกอย่างก็ของประโยชน์เชื้อจุลินทรีย์นะครับผม ก็จะช่วยยับยั้ง เชื้อจุลินทรีย์บางตัวนะครับผมที่ทำให้พืชเกิดโรคนะครับผม เมื่อเรานำไปใช้กับไม้ผลนะครับผมก็จะทำให้ ผลไม้ผลดกนะครับผมโดยมี นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นนะครับผมได้เอาเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมไปฉีดพ่น นาข้าวนะครับผมก็ทำให้ เมล็ดข้าวมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง2เท่าเลยนะครับผมและก็ช่วยประหยัดปุ๋ยได้ถึง 50% เลยนะครับผม นี่ก็เป็นเพียง การนำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใช้ด้านการเกษตรพืชผลนะครับผมซึ่งเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีประโยชน์มากมายเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นด้าน การบำบัดน้ำเสียนะครับด้านการประมงหรือใช้ในด้านอื่นๆอีกมากมายนะครับผม ซึ่งต่อมาเราก็จะมาพูดถึง การนำเชื้อจุลินทรีย์ไปใช้งานนะครับผม ก็ควรจะเอาไปเจือจางนะครับผม เจือจางน้ำเปล่านะครับผมโดย ในเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ลิตรนะครับผมสามารถนำไปเจือจางกับน้ำเปล่าได้ถึง200 ลิตรเลยนะครับผมก็คืออัตราส่วน ที่1:200นะครับผม
What? What the fuck?
ก็มาถึงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้หรือ เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เพชร เสลดเป็ดด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาด คลิปที่เป็นประโยชน์ใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Hey.